นะ เมื่อกี้เฮาสิมาเก็บใบพริกปะ อีหล่า ในกะต่ามีหยังเนี่ยลูก มีกรรไกรบ่
มีนี่เด้
เออ มีนี่เด้ ถือไป เฮาไปเก็บบักพริกกันนะคะ ผู้ใดสิสั่งบักพริกสั่งนำเฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปลูกไปย่างไป ไปย่าง ให้แม่อุ้มบ่ อุ้มบ่ ให้แม่อุ้มบ่ มา มา อุ้มค่ะพี่น้องค่ะ แดดฮ้อน ไปค่ะพี่น้องค่ะ เฮาสิไปเก็บบักพริกกันเด้อพี่น้องเด้อ พริกสดๆ สวนๆ จากไร่นะคะ พริกดิบผู้ใดอยากได้สั่งเฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปค่ะ ลุยกันจ้า เตรียมตัวพร้อมที่สิไปเก็บพริกติลูก
ใช่
แม่นบ่ แม่นค่ะ มาเด้อ ไปเก็บพริกบอกเพิ่นพุ้นล่ะ ไป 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 ไปใส่บักพริกอยู่ไส
อยู่นั่นเด้
อยู่นั่นเด้ ค่อยๆ ค่ะ นี่ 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 ใส่บักพริก บักพริก ไปเก็บพริก ว้าย บักพริกพี่น้อง
เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บนะบักพริกค่ะ พริกสดๆ จากไร่จากสวนเด้อค่ะพี่น้อง ดูผู้ใดอยากได้สั่งเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าการเก็บพริกนะพี่น้อง เฮาสิเอามือตรงๆ นะคะ อึบ อึบ เฮาสิใส่กรรไกรตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้พริกสั่งเราได้นะคะ ทุกคนค่ะ มา อ่ะ อีหล่า อีหล่าถือกะต่าเด้อแม่สิ เด้อ เด้อลูกเด้อ
เอา
เอา ฝันนะ <laughs> พริกค่ะ ไป ทุกคนค่ะ เอาไปเก็บทั้งพุ่นก้อนพุ่นนี้ว่าเพิ่น ไปอีหล่า ไป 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 ไปยัง ไปแล้วค่ะพี่น้อง แม่ย่างย่างป้าป้าค่ะนะ แม่เบิ้ง
โอ้ย เบิ่งอันนี้
บักเขือเทศ
เหง้าเป็นเหง้าอยู่
บักเขือเทศต้นน่ะนะ
เออ บักเขือเทศต้นนั้น
ไปค่ะทุกคน
โอ้ย อีแม่ มาแม่ถือให้มา กะต่ามาแม่ถือให้มา หึพะนะเบิ่ง
นี่ล่ะย่างมาได้ปะ ไป